สวัสดีครับเบบีวันนี้วันเที่ยวนะครับผมก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเกียวโตที่ญี่ปุ่นกันครับผมอยากจะบอกเลยว่าวันนี้แบบเที่ยวแบบเต็มวันเลยครับเราเนี่ยเดินทางมาจากโอซาก้าตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับและที่แรกที่ผมจะพาไปเนี่ยถือว่าเป็นครัวของเกียวโตเลยครับนั่นก็คือตลาดนิชิกิแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอจัดกาแฟก่อนเลยครับมันจะมีคาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับชื่อว่า City Bakery ตั้งอยู่ในตลาดนิชิกินี่แหละครับผมตัวเบเกอรี่ของเขาเนี่ยน่ากินมากเลยครับทุกคนใครยังไม่ได้จัดกาแฟหลังจากลงรถไฟนะครับผมบอกเลยมาจัดที่นี่ได้ครับแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่น่านั่งมากผมสั่งเป็นตัว Orange Mocha นะครับคือเขาจะหมุนเวียนเมนูเหมือนกันนะครับแล้วแต่ฤดูผมสั่งมากินคู่กับเมอแรงเลมอนพายนะครับเลือกไม่ถูกจริงๆเลยแต่ไฮไลท์สำหรับผมนะครับเขามีสวนหย่อมสไตล์ญี่ปุ่นตรงกลางของคาเฟ่นี่นะครับยิ่งถ้าใครมาฤดูซากุระนะผมว่าต้องน่ารักแน่นอนสักพักนะครับเริ่มหิวของคาวแล้วตัวตลาดนิชิกิเนี่ยผมว่าก็เติบโตขึ้นเยอะนะครับ cater ให้กับนักท่องเที่ยวมากเขาจะจำลองโยโคโชนะครับเป็นตรอกอาหารที่มีพวกซีฟู้ดปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยมาขายนะครับพร้อมเครื่องผมเห็นใน
มากขึ้น อาหาร ดื่ม
TikTok เขาถกเถียงกันว่าอันเนี้ยปูอัดหรือปูอลาสก้าแท้ๆคือปูอัดเลยครับผมแต่อร่อยนะกุ้งเทมปุระก็อร่อยครับคำโตทานเพลินดีครับเอาจริงๆนะครับรสชาติเรื่อยๆครับมันเหมาะกับการแบบมาหาอะไรกินสะดวกสะดวกทานง่ายแล้วก็ไม่ต้องต่อคิวนานครับพวกหอยย่างซอสต่างๆก็รสชาติดีนะแต่คือมันสดไงทุกคนก็มีที่ยืนกินครับสะดวกแต่ผมก็มี
ผม แล้ว
list รายชื่อของผมนะที่ผมจะต้องกินแน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือตัวนี้ครับไทยากิ
เป็น
butter ครับผมด้านในเนี่ยจะมีเป็นถั่วแดงนะครับผมไส้อื่นก็มีนะแต่ผมเนี่ยเลือกเป็น butter แล้วก็ถั่วแดงเนยนี่คือแบบฉ่ำมากครับกินไปนะคือเนยแบบ
แห้ง
dripping ที่มือไปอันเนี้ยฟินจริงๆครับแนะนำต้องมาลองฮะเป็นเนยเค็มๆดีมากจากนั้นนะครับก็ไปหาอะไรกินต่อแล้วก็ไปสะดุดตากับอันนี้ตลาดเนี่ยมันก็มีของขายหลายแบบนะแต่ผมก็อยากลองสตรอเบอรี่ลูกละแปดร้อยเยนพรีเมียมจากอิชิโกะเฮ้ยมันจะอร่อยสักขนาดไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือลูกใหญ่ครับสองนี่คือกลิ่นสตรอเบอรี่ชัดเจนสามจะมีความหอมนมครับอยู่ดีๆมันก็เป็นหอมนมสตรอเบอรี่ประมาณนี้แต่ถามว่าลูกละสองร้อยบาทคุ้มไหมไหนลองทิ้งคอมเมนต์ไว้หน่อยครับอีกชิ้นที่ผมอยากลองนะครับก็คือทอฟฟี่มิโซะครับมิโซะ
ที่ครับ ครับ ครับ
caramel candy แรกนึกว่าจะออกเค็มกว่านี้แบบ
ตอน
salted caramel แต่มันแค่หวานๆครับเอาเป็นว่าผมก็ประทับใจกับตลาดนิชิกิอยู่นะถึงจะไม่ได้กินอะไรเยอะแยะนะครับและจากนั้นนะผมก็หารถบัสครับเพื่อจะไปวัดทองทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับโดนดักด้วยโมจิชาเขียวเขาแถมฟรีให้ชิมชาเขียวร้อนๆด้วยนะครับ จะไม่ลองได้ยังไงฮะขายที่หน้าวัดเลยเวลาทุกคนมาเที่ยวแล้วเจอโมจิร้านเล็กๆนะผมแนะนำให้ซื้อกินมันนุ่มกว่าที่ซื้อตามร้านสะดวกซื้อมากครับผมวัดทองเนี่ยผมมารอบที่สามหรือสี่แล้วนะครับผมคือด้านในบรรยากาศสวยมากครับมีค่าเข้าด้วยนะครับคนละห้าร้อยเยนครับผมใครเคยไปบ้างทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับวัดคินคาคุจินะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันว่าวัดทองเพราะเขาเนี่ยมีอาคารหลักของวัดสีทองเหลืองอร่าม
เขา ผม เนี่ย
ตั้งอยู่สง่างามอยู่ท่ามกลางน้ำครับ และยิ่งได้เห็นวิวที่แบบว่าอาคารสีทองเนี่ยสะท้อนกับตัวน้ำนะครับ สวยมากเลยทุกคน และทั้งสี่ฤดูนะครับบรรยากาศก็จะแตกต่างกัน
และ
ยิ่งมาช่วงใบไม้แดงนะก็จะยิ่งสวยไปอีกแบบเลยทุกคน
แต่คน
ผมว่าข้อเสียอย่างหนึ่งนะก็คือเขาเนี่ยจะอยู่ไกลจากสถานีเกียวโตค่อนข้างเยอะนะครับ เผื่อเวลามาด้วยนะครับ baby แล้วผมก็ขอซื้อเครื่องรางนะครับ แล้วก็ขอสักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับก็เดินไปต่อที่คาเฟ่ร้านหนึ่งปักหมุดจากอากูแมปเลยทุกคนหนึ่งโลครึ่งนะครับก็เดินเอา
ผมครับ
บ้านเมืองที่เกียวโตเนี่ยสวยมากครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ คาเฟ่ซาราสาครับ ผมมาอยากมาที่นี่มากเลยสมัยก่อนนะครับ
เลย
เมื่อปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ หรือเกือบ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วที่นี่นะครับ เคยเป็นโรงอาบน้ำครับ โรงอาบน้ำออนเซ็นและตอนนี้นะครับเขาเอามา
เซน
renovate ใหม่นะครับ เป็นคาเฟ่เก๋ๆทุกคนสั่งเป็น
ผม
rum raisin cheesecake นะครับ แล้วก็ตัวกาแฟแล้วก็สมูทตี้ครับผม rum raisin cheesecake ทุกคนหอมมาก
ตัว
ไม่ได้หอมเหล้านะ แต่มันแบบพอดีกันหมดเลยอยากให้สังเกตกระเบื้องที่มีอายุเกือบ
อยาก
หนึ่งร้อย ปีทุกคน บรรยากาศคลาสสิกผมเห็นนักท่องเที่ยวมากันลืมเลยนะกระเบื้องหรือตัว
มาก ก็
tile เขาอะคือมันคลาสสิกมันมาจากยุคที่เป็นออนเซ็นนะทุกคนเป็นสมัยโบราณของแท้ด้วยนะเออเขายังรักษาพวกตึกเก่าๆไว้ได้ดีมากครับเกียวโต
และเป็น
ผมว่าที่นี่เก๋มากมาเช็คอินกันได้ครับ และต้องขอบคุณค่าเงินญี่ปุ่นนะครับที่ตกลงผมก็เลยแบบ มีสิทธิ์นั่งแท็กซี่มา ตัดสินใจนั่งแท็กซี่นะครับ สองพันแปดร้อย เยนครับ จากตัวคาเฟ่นะครับมาลงที่คิยอมิสุครับ หรือวัดน้ำใสครับ ไม่งั้นนะต้องนั่งอยู่ในรถบัสเป็นชั่วโมงแน่ๆเลย วัดน้ำใสผมมาช่วง ห้าโมง พระอาทิตย์ใกล้ตกดินสวยมากครับวัดน้ำใสผมว่าก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้มานานแล้ว
บี
บรรยากาศยังคลาสสิกสุดๆครับวิวตรงนี้นะครับแบบ
ผม
never gets old เลย เสียดายเสียดายที่อากาศมันหนาวมากเลยครับ ก็เลยแบบไม่อยากไม่มีความอยากใส่กิโมโนความพิเศษของวัดน้ำใสนะครับก็คือโครงสร้างของเขาเนี่ยเขาจะไม่ใช้ตะปูเลยครับในสมัยก่อน
ความ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเขาจะมีความสูงถึง สิบสาม เมตรจากพื้นดิน
และใช้ลิ่มไม้เนี่ยครับประกอบเข้ากัน แล้วก็มันแข็งแรงด้วยนะ เพราะว่ารอดพ้นจากตัวแผ่นดินไหวมาหลายครั้งรอบนี้ผมก็ยังประทับใจสุดๆครับ
ละ
มาถ่ายรูปช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะสวยมากๆเบบีก็บอกว่าชอบที่นี่มากเช่นกันครับผม
เบ
และวัดน้ำใสเนี่ยเป็นที่นิยมที่คนมาขอพรเรื่องการศึกษาการทำธุรกิจความรักครอบครัวด้วยนะครับและทุกคนก็ไปที่จุดนี้นะครับ
การ
fountain ที่น้ำไหลมา สาม จุดครับ ก็ไปลองทำตามคนอื่นเขาครับ แล้วก็ขอพรครับผม และนี่แหละครับก็คือหนึ่งวันของผมที่เกียวโตนะครับ
และ
ชอบคลิปนี้กันไหมครับเบบีอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ Enjoy ครับผม